1 2 3 4 5
เฮ้ยเขย่าดูสิ
สีฟ้า
ว้าว น่ารักอ่ะตัวอะไรพี่โฟล์ค
Poppy Playtime
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โห อะไรคะพี่โฟล์ค
ของคริสต์มาส
โอ้โหของขวัญวันคริสต์มาสจากซานตาคลอสเพียบเลยนะครับ ซานตาคลอสใครคือซานตาคลอสของพี่โฟล์ค
มาม่า
โอ้โห ดูดิ
1 2 3 4 5
มี5ชิ้นนะครับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันเลยนะครับชิ้นแรกนะครับ เฮ้ยเขย่าดูสิ
มันเป็นนิ่มๆ Jingle bell jingle bell jingle all the way อันเนี้ยฟ้าอันนี้
ใช่ไหมร้องผิดเปล่าเนี่ย แกะเลยแกะเลย
Poppy Playtime เลยอ่ะ ดึงดึงดึง
ฮาย
นี่อะไรอ่ะ สีฟ้า
ว้าว น่ารักอ่ะตัวอะไรพี่โฟล์ค
Poppy Playtime
อุ้ยมือมันเป็นกาวด้วย <laughs> ไหนไหนขอให้เพื่อนๆดูสิครับ
Poppy Playtime Poppy Playtime ฉันคือ Poppy Playtime
เอาน้องเขาก็อยากได้นะเนี่ย ใครอยากจะกอด Poppy Playtime มาทางนี้เลยกอดไหมกอดไหม <laughs> เอาน้องเขาอยากได้ให้น้องกอดบ้าง เอาพอชอบไหมครับ ชอบพอเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ
ตา
จุ๊บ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 
ขอแกะนี้
ต่อไปนะครับชิ้นต่อไป ชิ้นขนาดกลางๆนะครับ ชิ้นต่อไปรอดูรอดู
ปลา
ฮะ
ปลา
ไหนดูชิ้นตัวอะไร ซานตาคลอสให้อะไรมา อ๋อมันเป็นปลา มีปลานิลกับปลานีโม่โอ้ซานตาคลอสใจดีจังเลยเอาปลามาให้ด้วย แต่ว่านี่ของพอสกับเฟียสหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็คือที่กิน กับ
เฮียโฟรู้สึกจะชอบ Poppy Playtime มากเลยนะ ใช่ปลา โอ้มีปลาดุกดิกดุกดิกด้วย อันนี้ปลานีโม่ ปลา ชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยว
แล้วก็
ตัวอะไรครับ
เป็นนก
โอ้โหซานตาคลอสใจดีให้ลูกไก่มากี่ตัวครับ2 4 6แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น8ตัว ไก่ร้องไงพี่พอไก่ร้องไง ว้าว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ อ่ะ
เฮ้ยซานต้า
ซานต้าใจดีให้ตัวเองมา
<laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห
ว้าวเป็นเลโก้
นี่ครับเลโก้ซานต้า ว้าว ตึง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  อ๋อ Poppy Playtime นอนกอดซานต้าเลยนะ ซานต้าเลโก้นะครับ มันสามารถต่อเลโก้ได้ด้วยแล้วก็หมุนได้ด้วยนะคะพี่โฟกมีไฟปะเนี่ย
มันมีสองแบบ
โอ้มีเสียงด้วยนะเนี่ยเห็นเขาว่า
มันมีสองอันใช่ไหมครับ ต้องต่อสองอันใช่ไหม่
ใช ค่ะมีสองด้านนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ
เลโก้เหมือนกันครับ
ได้อะไรมาครับ
ต้นคริสต์มาสยักษ์ครับ
โอ้โห
โอ้
Christmas tree ของเล่นเพียบเลย
โอ้ โอ้
โอ้โห ทั้งปีนี้ปีใหม่นี้เรามีของเล่นเล่นกันแล้วนะคะ เลโก้2ชิ้นนี้นะครับน้ามิ้นเป็นคนส่งมาให้พวกเรานะคะต้องขอขอบคุณน้ามิ้นมากเลยนะคะพี่โฟขอบคุณน้ามิ้นหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะน้องพอน้องเฟียนนะคะขอลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย